อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ก็ อืม ก็เคยมีหมอดูอยู่คนหนึ่งบอกว่า ว่าเราจะตายจะได้ไปต่างประเทศก็ไม่คิดก็ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ไปยังไง เมื่อก่อนเขาเขาไม่เขาไม่นิยมไปเมืองนอกกันนะ
เลื่อนเลื่อนเข้ามาอีกหน่อยครับ ถ้าไม่เลื่อนเข้ามาก็เลื่อนออกไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขากลัวกลัวกล้อง
ไม่ได้
เออเลื่อนเข้ามาครับเออโอเค
แล้วทีนี้ก็ จริงๆก็ได้ไปมาสองประเทศแล้วแต่ว่าคุณน้อยลืมลืมไปนะว่าเคยไป ไป ญี่ปุ่นแต่อยู่ไม่นานเนี่ยแค่สองปีเอง ค่ะก็
สองปีก็นานนะคะ
ค่ะ
โอ้สองปีก็นานยินดีอาริกาโตคนนี้ชิวะพูดได้ละ
ก็ลืมไปเลยอะค่ะ ทีนี้ก็ ไม่รู้นึกไงก็ได้ดวงมันจะได้ไปไต้หวันนะคะ ก็
ทำไมถึงมาเกี่ยวกับนวดบำบัดรักษาอะไรเนี่ยเป็นยังไง
เพราะตอนนั้นตอนนั้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วกำลังเขากำลังฮิตนวดกันค่ะ
ชอบยังไง อืม
มันก็ว่าก็จะมาเรียนที่ที่เมืองไทยนะมีเพื่อนแนะนำว่าเอ๊ะที่ไต้หวันก็มีสอนก็เลยก็เลยไปเรียนดูก็เลยชอบค่ะแต่ตอนแรกก็ ปวดปวดมือปวดมือมากเลยล่ะปวดก็ก็เลยก็คิดตกตกใจว่าจะทำดีไม่ทำดีเงินก็อยากได้นะทีนี้ไม่มีวิชาอะไรก็ ก็เลยกลับมาเรียนที่เมืองไทยมาเรียนที่วัดโพอ่ะก็เลยชอบก็ไปทีนี้ก็อุ้ยก็บอกนวดเก่งนะก็จากนั้นมาก็เลยชอบค่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ทุกทุกครั้งที่มีสอนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการนวดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะเรียนทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะก็ตึกถูกเส้นอะไรก็เรียนทุกอย่างก็
ตอกตอกเส้นอะไรเป็นไหมครับ
ออกเส้นยังไม่ได้เรียนค่ะ เรียนทุกเส้นแบบของของจีนศาสตร์กัวซาอ๋อกัวซาค่ะ
ขูดเส้น ตอกซา
แล้วก็แล้วก็ทีนี้ก็ ใจอะคิดอยากเรียนเพิ่มเติมอะแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาค่ะทีนี้พอดีมาทำธุระ ตอนตอนเมื่อต้นเดือนนะคะคิดว่ามาอาทิตย์เดียวก็จะกลับทีนี้เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนอาจารย์มีมีสอนอีกก็เลยอยู่ต่อเลยรอรอ
นี่เป็นคนคนที่ว่าตัวตั้งตัวตีในคอร์สนี้นะถ้าคนนี้แบบว่ายกเลิกเราไม่ได้ซื้อตั๋วขึ้นมาเนี่ยเราก็น่าจะ cancel นะโอ้พอดีคนนี้ จองตั๋วมาแล้วโอ้โหมาจากตั้งไกลเลยแต่เป็นเปิดคอร์สเลย
แล้วก็ แล้วก็คุณน้อยก็ว่าคุณน้อยนี่มีบุญมากเลยนะคะเมื่อวานมาแต่เช้าเลยแล้วก็ได้ออกไปกับพระอาจารย์โอ้โหได้รู้อะไรแบบโอ้โหพระอาจารย์นี่
เดิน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 รอบ ไต้หวันเดินรอบตลาดเลย โอเคตบมือให้หน่อย มันไม่ได้หลับพักผ่อนมันลงเครื่องมาปั๊บพาไปโน่นแล้วอ่าเราดูคนสุดท้ายเลขแปดไอ้เลขเจ็ดไม่มีนะเลขเจ็ดเอาใครดีอ่ะ มีเก้าเจ็ดเจ็ดอ่าเมื่อกี้เลขเจ็ดไปแล้วอ่า เลขเจ็ดมีไหมเอาใครจะนำมาคุยเลขเจ็ด มีละเลขแปดเลยไปข้ามไปเลขแปดแล้ว มีไหมอ่าไหนเราเรามาฟัง
น้องผิงไงผิงมาเร็ว
อ่าคุณผิงผิงอ่า ผิงผิงนี่ว่าสงบสงบสงบอ่าผิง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 อันอันอ่า
ใช่ค่ะผิงนะ
ถ้าเราจะเรียกผิงผิงอันอันนี่ก็สงบสงบอ่าเลยว่ามาเนี่ยยังไม่เห็นได้ยินเสียงแกพูดสักคำเลยนะเราฟังกัน
ไม่ใช่ค่ะน้องผิงมาอยู่ตรงกลาง
เออ เออ
เร็วน้องผิงมาเร็
อ่าทักทาย
ค่ะสวัสดีค่ะเล่นจริงๆนะคะ
ค่ะ
อ่าคนนี้เขาบ้างว่าอะไรนะสวัสดี
こんばんは、私はタニアレです。はい。日本で私は
เออ
ค่ะก็หนูเรียนภาษาญี่ปุ่นมาค่ะศิลปศาสตร์สาขาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังเก่งไม่พอก็เลยอยากจะไปเอาประสบการณ์เพิ่มที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เอาตรงนั้นน่ะมากอบโกยเงินที่ประเทศไทยหนูอยากจะมั่งคั่งค่ะหนูอยากจะรวย
เลยเรื่องค่ะให้หนูมีใจก็ดูค่ะ
ก็ สาธุ
ผมเลยไม่ใช่ผม
ค่ะก็ เรื่อง
ถ้าถ้าได้พูดแล้วไม่ลงนะอาจารย์
ไม่เป็นไรให้พูดพูดพูดไม่ได้ได้ได้เราอยากจะฟังบ้างเลขแปดความใฝ่ฝันเป็นไงบ้างอ่าในเลขแปดเป็นคนตามที่มีมีแผนการมันจากเราตอนนี้เราอายุหนึ่งขวบจนถึงยี่สิบใช่ไหมล่ะยี่สิบปีแล้วตอนนี้
ตายแล้วมีแต่ลิฟต์ที่เอาหนูลงแล้วตอนเนี้ย
ยี่สิบนะ ยี่สิบสองใช่ไหมเราแผนที่เราแผนไว้เนี่ย
โอ้ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ไปทำทุกอย่างไปตามเป้าหมายเลยหรือเปล่าหรือว่าผิดพลาดบ้าง
ก็
หรือว่าออกไปนอกคอกบ้าง
มัน หนูนอกคอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าท่านพี่พยายามตบๆให้อยู่ในเส้นทางมาตลอดจนกระทั่งหนูพยายามจะแหกคอกซึ่งคุณพี่เขาก็มองว่าอ่ะอยากแหกก็ก็เชิญสิก็ไปสิก็ก็ไปค่ะไปจริงๆก็เลยที่ว่าหนูก็เลือกที่จะไปเรียนไกลบ้านนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไกลบ้านมากค่ะแต่ก็อยู่นอกสายตาคุณแม่แน่นอนเพราะว่าอยากจะ
อ๋ออันนี้คุณแม่ใช่ไหม
คุณแม่
ท่านแม่เราคุณแม่โอ้ท่านไม่ต้องปองไม่ต้องห่วงเลย
แล้วก็
คุณแม่ก็จะอันนี้หน่อยนะเข้มงวดอยู่
ค่ะแต่ว่าแกก็
อืม
สามารถดูแลหนูตรงนั้นได้ดีอะค่ะก็
อืมอืม อืม ได้คุณแม่ก็แปดเขาก็แปดลูกก็แปดแปด
เริ่มเริ่มมามีแผนตัวเองก็หลังจากที่เลือกที่จะเข้ามหาลัยนี่แหละค่ะแล้วก็
อืม
อยากจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นหนูยอมรับว่าถ้าไปตรงนั้นมันก็เหนื่อยกว่าการอยู่ไทยเยอะแหละแต่ก็
อืม หาประสบการณ์
ประสบการณ์หนูอยากจะได้มาจริงๆค่ะค่ะก็ ราวๆนี้แหละค่ะเดี๋ยวมันจะนานไปมากกว่านี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะต้องมีน่ารักมากเลย
เดี๋ยวนี้ถ้าพูดได้นี่แต่ว่ามันไปเลยลึกๆนะเพราะเอกภาษาเนี่ยสำหรับคนภาษาเนี่ยต้องตอนนี้ได้ภาษาญี่ปุ่นไทยและอะไรบ้างอ่ะอังกฤษ
อังกฤษนี่พอพอสื่อสารแน่นอนค่ะไปไม่รอด
ยังไปไม่รอด พอพอพอข้ามด่านได้อยู่
อ๋อ
<laughs> พอตรงด่าน
เขาเรียนที่อินเดียนะคะอาจารย์
ฮะไปเรียนที่อินเดียเลยกี่ปี
ก็ปีหนึ่งค่ะ
อ๋ออินเดียปีหนึ่งถ้าอยู่อินเดียก็ภาษาอังกฤษนี่คล่อง
อยู่เมืองไหนนะเดลีอะนะ
อืม <coughs> โอเคใช้ได้อยู่นะ
บางโลค่ะเป็นเมือง
โอเคแสดงว่า
เขียนรู้
ดูดูแล้ว พอ ฟังฟังเราพูดกันเนี่ยเพราะว่ารหัสชีวิตเนี่ยที่จริงทำไมทำไมให้เรามาพูดทุกเย็นว่าทุกเช้าแต่เวลามันก็จำกัดนะบางที อาตมาไปเรียนแลนด์มาร์กมา เอ็น แอล พี มาโค้ดวานมาแลนด์มาร์คฟอรัมไปนั่งฟังสามวันนะตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันมาถึงจะ เที่ยงคืนไปนั่งฟังเนี่ยฟังคนบ่น สามร้อยกว่าคนนะยัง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 คนโค้ชนี่นั่งอยู่ข้างบนเวทีไม่รู้ใครเคยเข้าบ้างอะไรฟอรัมอะไรนะแลนด์มาร์คเคยไปไหมใครเคยเข้าไหมไปเรียนไหม
โอเค
ไม่เคยอ่ะโอ้แลนด์มาร์คเพราะว่าลูกศิษย์อาตมาก็บอกว่าอาตมาก็ไปมันเป็นกันเหมือนตระกูลเดียวกับ เอ็น แอล พี การสื่อสารกันอะไร coaching เขาก็จะมาอ้ามอ่า coaching ก็ยิงคำถามขึ้นมาปุ๊บถ้ามีคำถามแล้วปุ๊บคนนั้นยกคนนี้นะอ้าวเขาก็ให้พอคำถามปุ๊บก็ coaching ก็อยู่บนเวทีให้คนรอคิวสองข้างนะคนนี้ขึ้นมาพูดคนนี้ขึ้นมาพูดพูดพูดโอ้โหบางทีเรื่องเดียวนะพูดไปสามชั่วโมงคนแค่ประมาณสิบคนแต่แต่อะไรนะคนแค่ว่าพูดพูดไอเราก็เอ๊ะไปนั่งฟังเลยแต่ก็มีพระองค์อื่นมากแล้วก็นั่งฟังฟังฟังไปเอ๊ะเพราะว่าก็จ่ายค่าเทอมเก้าพันกว่าบาทอะไรเงี้ยคอร์สฟอรัมแล้วก็แลนด์มาร์ค advance อะไรก็สุดท้ายเลยมาฟังจบแล้วนะเอ๊ะศาสตร์นี้มันคืออะไรที่จริงเราไปนั่งนั่งฟังเราขาดทุนนะเราไม่ได้นะเพราะว่าเขาอยากจะให้เราขึ้นไปอะไรนะไปอยู่บนเวทีคุยกับคนสามร้อยคนจะเป็นไงเราก็ไม่เคยได้อะไรนะ feel อันนี้บ้างสักครั้งเลยนะลองอ้างยังไงก็อ่ะเราก็ลองพอเขาบอกอันนี้ลองพระก็ดันอาตมาขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บโอ้โหอาตมาก็สอนห้าสิบสามสิบสี่สิบคนเราสอนปกติแต่พอขึ้นไปคนสามร้อยกว่าคนนี่โอ้โหมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะขาสั่นมือสั่นพอหลังจากเจอสามร้อยกว่าคนปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลยเราไปเจอนักเรียนเจอคอร์สคลาสอีกสี่ร้อยคนก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าเราผ่านด่านอันนี้มาแล้วแล้วก็มันเป็นการในเกี่ยวกับให้เราฝึกพูดฝึกเจรจาไม่มีอะไรครับว่าถ้าเราเราขึ้นไปโชว์บ่อยๆอะไรบ่อยๆนะก็จะให้เราพูดบ่อยๆเพราะว่าการพูดเนี่ยเพราะว่าสมองพวกเราเนี่ยจะมีการพัฒนาอัปเดตขึ้น การสื่อสารเนี่ยสำคัญมากนะที่จริงอ๋อเข้าไปไปเรียนแลนด์มาร์คปุ๊บเนี่ยถึง advance สุดท้ายบทสรุปคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเลยนะว่างเปล่าโอ้โหว่างเปล่ากูจ่ายไปตั้งหลายหมื่น <laughs> ยังไม่ว่างเลย จบจุดจบมันไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยว่างเปล่าอ๋อเลยเข้าใจเลยสัจธรรมแล้วตอนนั้นมาไม่ไปเรียนอีกเลยแต่เพราะว่ามันเจอช่วงโควิดเลยถ้าไม่เจอโควิดเนี่ยเขาจะมีคอร์สหกเดือนให้ไปเรียนทุกอาทิตย์หรือว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้อาตมาไม่ได้สมัครถ้าไปเรียนคอร์สหกเดือนเนี่ยเป็นผู้นำละเป็นมันจะมีการแบบรู้จักพูดรู้จักมันจะเป็นเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการเจรจาเนี่ยจริงๆอาตมาก็เสียดายใจก็อยากจะสมัครแต่ใจก็กูก็เป็นนักเออพอกูก็เป็นคนสอนไม่อยากจะไปละได้แค่นี้เพราะอาตมาเลขสามคูณสามอ่ะมันก็ไม่เอาอะไรให้สุดเอาได้แค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
สามคูณสามไม่เจอก็อีโม
โอเคเนาะต่อไปเรามาดูเลขเก้านะเลขเก้าเลขเก้ามีเก้าอะไรบ้างเรามาดูเนี่ยที่เห็นในนี้ก็มีอะไรนะเห็นไหมของคุณอะไรเนี่ยของคุณคุณมนสองเจ็ดเก้านะแล้วมีอะไรเก้าอีกสามเก้าหนึ่งหนึ่งสองเห็นไหมทุกคนเนี่ยมีเลขเก้าแล้วเพราะอะไรหนึ่งเก้าอะไรเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าอ่าเจ็ดสองหนึ่งเก้าอะไรเนี่ยมีเลขเก้าแล้วอันนี้ก็มีเมื่อกี้เห็นแวบๆอันนี้ก็สองเจ็ดเก้าของคุณคุณอะไรนะ
โนค่ะ
คุณนงเลขเก้าอ่ะเลขเก้านี่เป็นเลขสุดท้าย เลขสุดท้ายอะไรนะเลขสุดท้ายของตัวเลขอ่าเพราะรหัสชีวิตเรามีเลขหนึ่งถึงเลขเก้าอ่าเลขศูนย์มันไม่มีละนะเลขศูนย์นี่ไม่มีเพราะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าถ้าบวกกันได้เท่าไหร่ก็เศษให้มันมีเศษเศษเดียวตัวเดียวก็คือว่าหนึ่งเลขเก้า เลขเก้าเป็นยังไงบ้างนะคนอ่าเมื่อกี้เราบอกนะคนฝรั่งชอบเลขเจ็ดรถก็ตองเจ็ดอะไรนะเจ็ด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 หรือว่าเจ็ดเจ็ดเอ่อแสดงว่าอะไรนะโอ้โหเลขนี่ดีมากแล้วไปเจอฝรั่งเขาซื้อรถเจ็ดถ้าเป็นของจีนนี่อะไรนะ ชอบเลยนะ
หนึ่งหกแปด
แปดแปดแปดหรือว่าหนึ่งหกแปดอะไรมันจะที่ลูกฟ้าแล้วแปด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 โอ้โหถ้าตองแปดนี่แสดงว่า ป้ายทะเบียนรถนี่แพงมากๆคนจีนฮ่องกงเพราะอะไรฟ้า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 อะไรฟัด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 อะไรว่ารวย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 อะไรเนี่ยหนึ่งหกแปดรวยตลอดทางอะไรเนี่ยเพราะว่าแปดมันคนจีนชอบแต่ละคนไทยอ่ะคนไทยชอบเลขอะไร
ชอบเลขเก้า
เลขเก้า
ทำไมคนไทยชอบเลขเก้าลองถามเรา
เก้าหน้าเก้าหลัง
เราเก้าหน้าเก้าหลังแล้วอะไรเก้าอะไร รัชกาลที่เก้าเพราะเลขเก้าเนี่ยมันเป็นเลขสุดท้ายของตัวเลขเลยใช่ไหมพอหลังจากเก้าไปก็สิบสิบแล้วก็อะไรเห็นไหมเราดูรูปประคำอ่ะบางทีอะไรนะหนึ่งร้อยแปดเห็นไหมอ่าหนึ่งร้อยแปดอะไรเนี่ยสิบแปดเห็นไหมก็เป็นเก้าอะไรที่มันเกี่ยวกับเก้าเนี่ยมันคือว่ามันเป็นสุดละมันเป็นหนึ่งรอบมันเป็นหนึ่งรอบละเดี๋ยวเราจะได้เรียนตารางคลื่นชีวิตเก้าชีวิตเรียนอะไรนะอะไรอะไรนะอ่าอะไรนะอ่าเก้าปีเก้าปีอ่ามันคล้ายๆว่าละครชีวิตมันจะเก้าปีมันจะกลับมาอีกหนึ่งรอบอะไรทำนองนี้หรือว่าอะไรจะตอนหลังคนไทยเลยชอบเลขเก้าเพราะอีกอันหนึ่งมันเกี่ยวกับเลขเก้านี่มันเสียงเรา
อืม
เปลี่ยน
เก้าใช่ไหมเก้าไปเก้าเก้าเนี่ยนะแล้วก็ราชการของเราก็เลยอะไรนะเลขเก้าเนี่ยมันแล้วก็เราดูหางอะไรนะเลขเก้าเนี่ยมันอะไรนะมันเหมือนกับไนกี้เห็นไหมใช่ไหม
เปลี่ยน
เห็นไหมมัน ปลายมันขึ้นไปด้วยแล้วเสียงของเราก็เก้าเพราะว่าของจีนเนี่ยแปดแปดแปดเนี่ยฟ้าฟ้าฟ้ามันก็เป็นของคนจีนเขาเลยจีนเนี่ยเขาเลยก็ชอบจะเป็นชอบเงินเงินทองทองเยอะของจีนชอบเก็บชอบจัดการนะครับของไทยเนี่ยเลขเก้าเนี่ยเหมือนกับบอกว่าคนไทยเนี่ยเงินเงินทองทองชอบไหมไม่ชอบแต่ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะทำบุญสุนทานช่วยเหลือคนพม่าพม่าชอบเลขอะไร
เลขเก้าค่ะ
เลขเก้าเหมือนกันเห็นไหมเอเชียลาวเขมรพม่าเนี่ยก็เก้าหมดนะเพราะว่าเก้าเนี่ยมันมันก็เนี่ยทำนองว่ามันนะทั้งน้ำเสียงคือว่ามันเป็นการเลขที่สูงสุดละอ่านะ
ค่ะ
ต่อไปเรามาดูสี่ระยะเลขเก้า ระยะที่หนึ่งไม่ปล่อยตัวปล่อยตนหลงงมงาย คนมีเลขเก้าเนี่ยสองเจ็ดเก้าสามหกเก้าหรือว่าเราพวกเราที่เกิดหนึ่งเก้าเก้าที่นำหน้าพวกนี้พวกนี้จะเป็นคนที่ ชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด นะขยับตัวเองคือว่าก้าวไปข้างหน้าตลอดมันจะอะไรนะมันจะไม่อยู่อยู่กับที่มันจะก้าวไปมันจะ
ตอน
ในในในจะพัฒนาตอนนี้เราเรียนนวดไทยไปแล้ว
เขียนวันศุกร์
เดี๋ยวเรียนนวดเฉลยศักดิ์ไปเดี๋ยวเรียนนวดถนอมไปเดี๋ยวเรียนนวดอะไรนะ
เขียน
ญี่ปุ่นนวดอะไรมีอะไรก็เราจะพัฒนาตัวเองตลอดเลขเก้านี่คือว่า
ผมยังเหมือนกันเลย
ไม่หยุดอยู่กับที่
โอ้
นะเลขเก้านี่มันจะมีด้านอะไรนะ
สองลงมาศูนย์หนึ่ง
ด้านบวกด้านลบเหมือนกัน
ศูนย์ยี่สิบลงมาศูนย์
ด้านลบถ้าเป็นระยะที่หนึ่งถ้าเป็นด้านลบนี่อาจจะเป็นยังไง ก้าวถอยหลังเหมือนเหมือนกับคุณเองก็ว่าก้าวหน้าก้าวหลังก้าวถอยหลังก้าวถอยหลังนี่ถ้าเป็นก้าวถอยหลังนี่มันอาจเป็นด้านลบนี่มันมันมันจะอาจอะไรนะมันจะอาจไปถอยหลังไปคือว่าคนที่มีเลขเก้าเนี่ยสังเกตไหมเด็กปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเหมือนกับ
เปิดแล้ว
ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าก้าวถอยหลังนี่คือว่าอะไรพวกนี้จะไม่มีการพัฒนาจะถอยหลังบางทีจะชอบเล่นเกมติดอบายมุขอ่าอะไรนะเที่ยวกลางคืนเล่นกันแล้วเล่นหรือว่าอะไรมันจะสัมมาเลเทเมาคบเพื่อนไม่ดีอะไรมันจะก้าวถอยหลัง เราก็ต้องดูนะบางทีพอคนมาถึงสุดสุดสุดแล้วมาถึงเลขเก้าเนี่ยเราต้องดูว่าเขาอยู่ระหว่างไหนสมมติว่าอ๋อตอนนี้ไปวัดไปวาทำบุญทำทานเป็นจิตอาสาไปช่วยคนแสดงว่าคนนี้เด็กคนนี้กำลังอยู่ในก้าวข้างหน้าแต่เด็กคนนี้ไปไหนไปบาร์ไปขับไปคบเพื่อนเกเรขับขายอยู่ขยาแสดงว่าเขาพัฒนาไหมเขาถอยหลังเขา
ไม่ค่ะถอยหลัง
เขาเขาอันนี้ตัวเองเนี่ยมันมันคือว่าเลขเก้านี่มันจะสุดโต่งเลยแต่มาเจอ ลูกของลูกศิษย์คนหนึ่งนะมีหนึ่งเก้าเก้าเท่าไหร่ไม่รู้เก้าทั้งหมดสี่ตัว โอ้โหพ่อ แม่พ่อแม่เนี่ยมีร้านแฟรนไชส์กระต้งบักจ่างหรือว่าเป็นเป็นข้าวต้มมัดที่สิงคโปร์เนี่ยโอ้มีสาขาหกเจ็ดล้านโอ้ตอนนั้นกำลังรุ่งนะดูประมาณปีสองพันกว่าๆนี่รุ่งมากๆสุดท้ายเป็นไงบ้างลูกเป็นคือว่าบางทีลูกมันมีลูกทรพีลูกอะไรนะอะไรอะไรอะไรบุตรนะอภิชาติบุตรบุตรที่แบบว่าเกิดมาปุ๊บเออช่วยพ่อแม่แต่มันมีลูกทรพีที่ว่าพ่อแม่อะไรลูกเกิดมาปุ๊บพ่อแม่หมดตัวล้มละลายเลยอันนี้ก็เหมือนกันเก้าเพราะอะไรพ่อแม่มีมีร้านแฟรนไชส์หกเจ็ดล้านแต่ลูกนะอยากจะได้ฟารารี่อยากจะได้รถสปอร์ตพ่อแม่ซื้อให้ขับขับไปตุ่มไปลงต้นไม้ไม่เหลือเลยอ่าพังเดี๋ยวอะไรพอพ่อแม่ก็ไม่เป็นไรอยากลูกเนี่ยว่าตามใจลูกเหมือนกับอะไรนะเพลงอะไรนะบัวลอยเจ้าเพื่อนยากอะไรเนี่ยตามใจตามใจตามใจเนี่ยเสร็จแล้วพอสุดท้ายพออะไรอะไรก็ไม่ได้อ่าพอไม่พ่อแม่ไม่ให้ก็ไปอ่ะค้าหยุดค้ายาค้าหยุดค้ายาไม่พอเสพอีกนะเอาติดคุกอีกโอ้โหหัวใจพ่อแม่นี่สิงคโปร์นี่ถ้าได้ติดคุกนี่รับรองเงินมันช่วยไม่ได้เลยนะเพราะว่าบางทีถ้าหนักกว่านั้นก็คือว่าอ่าต้องประหารมันจะมีโทษประหารอะไรสิงคโปร์นี่กฎหมายแรงมากนะพอมีหยุกมียาอะไรปุ๊บสุดท้ายก็ไงต่ออ่าก็ต้องติดคุกพ่อแม่ก็ช่วยไม่ได้พ่อแม่นี่หัวใจสลายเลยพออยู่สองปีออกมาออกมาบางคนเนี่ยคือว่า วงการในที่เข้าได้ออกยาก ก็วงการพวกติดยงติดยาเลยมาบำบมาบัดเสร็จแล้วก็อะไรนะ ถอนตัวไม่ได้ก็กลับไปสู่วงวงอันนี้อยู่เนี่ยคือว่ามันก้าวมันไม่สามารถพัฒนาสุดท้ายก็อะไรนะพอติดถูกติดยาตำรวจตามจงตามจับก็หลบหลบหนีหนีสุดท้ายก็เป็นคนอะไรนะกลัวเขาเรียกว่า อะไร อยู่บนตึกกระโดดมาเสียชีวิตตอนนั้นอายุแค่อายุนี่มันหนึ่งเก้าเจ็ดสามของห้องอาตมาเนี่ยแต่ตอนนั้นเขาเสียนี่ประมาณสักสามสิบไปสี่สิบต้นๆอะไรเนี่ยอาตมาก็จำไม่ได้เนี่ยโหหัวใจแม่ละลายเลยนี่แหละบางทีไม่ยอมพัฒนาไม่ยอมคือว่า ก้าวไม่ก้าวเลยนะก้าวทะเลถลายก้าวถอยหลัง อันนี้เราเจอเลยเด็กเราต้องดูก่อนว่าเขาอยู่ระหว่างพัฒนาหรือไม่พัฒนาเราต้องดูถามตัวเขาเองว่าเขาอยู่ไหนถ้าไปเข้าวัดไปโบสถ์ไปวิหารไปทำงานเกี่ยวกับเพื่อสังคมไปเรียนไปนู่นอะไรแสดงว่าเขาพัฒนา โอเคระยะที่สองเลขเก้า เมื่อกี้เป็นไม่ปล่อยตัวปล่อยตนหลงงายระยะที่สองเนี่ยเป็นคน อะไรนะคือว่าชอบทำบุญสุนทาน ทำบุญมาคือว่าเข้าวัดเข้าวาใครที่มีเลขเก้าเนี่ยเราจะเห็นเลยจะหนีไปไหนไม่พ้นไปอบรมไปงานโบสถ์งานวัดงานบวชงานงานวัดวัดวาวาเหมือนกับของใครนะของคุณคุณอะไรนะ คุณคุณมนเห็นไหม หนีพ้นไหมส่วนมากหนีไม่พ้นใช่ไหมอยู่กับวัดกับวาตลอดไปไหนก็จะมีงานบุญงานอะไรซองพระป่าเนี่ยมาเพียบเลยอ่าหลังจากเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเอาพรรษาโอ้โหเดี๋ยวคนนี้ขอวัดนี้ขอทำบุญขอทำบุญอ่ามีแต่ซองบุญมาเพียบเลยอ่าเหมือนกับของใครนะของคุณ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 นงอ่ะเป็นไหม
เป็น
ก็จะอยู่กับวัดกับวาตลอดนะ
ค่ะ
ทำไมอยู่กับวัดกับวาเราเดี๋ยวเราจะบอกกันเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยมันจะหนีไม่พ้นไปเรียนก็เรียนโรงเรียนวัดตั้งแต่เด็กพออะไรนะก็ทำงานก็ทำงานที่วัดเป็นจิตอาสาเป็นมัคคายกกรรมการวัดโอ้มันจะวงวงเวียนไปกับพระกับเจ้าเนี่ยเกี่ยวกับศาสนาเพราะเลขเก้าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับช่วยเหลือเป็นจิตอาสาเป็นอะไรบางทีไม่ได้เงินได้ทองแต่ว่ามีความสุขนะอยู่กับวัดกับว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเครียดพอไปวัดสวดมนต์นั่งสมาธิปุ๊บโอ้หายเครียดเลยอะไรเนี่ยเลขเก้าโอเคเลขเก้าเลขระยะที่สามเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจเมตตานะจิตใจเมตตาคือว่าเป็นคนที่จะชอบช่วยเหลือคนอื่นคิดเพื่อคนอื่นก่อนเหมือนกับเลขหกเป็นคนเสียสละเลขเก้าเนี่ยยิ่งกว่าเลขหกอีกนะก็เป็นคนคือว่า ต้องให้อย่างเดียวต้องคิดแต่ประโยชน์ส่วนไม่จะมีไม่ค่อยมีประโยชน์ส่วนตัวจะมีแต่ประโยชน์ส่วนรวมเกี่ยวกับของคุณนงเห็นไหมมีทั้งสองสองสี่สองเจ็ดเก้าด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกสรุปว่ารหัสนี่เป็นรหัสอะไรรหัสใช้กรรม
ค่ะ รหัสกรรม
คือว่า ให้มาตลอดเลยให้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งนั้นคือว่าช่วยคนตลอดเลยไม่มีเพื่อตัวเองนี่แทบไม่มีเลยตั้งแต่อยู่มาเนี่ยคิดแต่เรื่องคนอื่นพอพ่อแม่พี่น้องอะไรสงบสงบสงบดีแล้วอ้าวเพื่อนอะไรหรือว่าที่อื่นโอ้มันจะหาเรื่องที่จะต้องมีให้ช่วยตลอดอะไรเนี่ยนะคือว่าเลขเก้าเนี่ยมันจะมีแต่
ค่ะ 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 อืม
คือว่าจิตใจที่ทำ ทำประโยชน์เพื่อสังคมเป็นคนของสังคม และระยะที่สี่เนี่ยเลขเก้าเนี่ยเป็นคนว่าเป็นมหาเมตตามหาปัญญาหรือว่าอะไรเป็นคนเหมือนกับว่าเราดูพระคุณเจ้านะหลวงปู่หลวงพ่ออะไรถ้าเราดูเนี่ยไปไปถอดรหัสให้พระเราไปดูเลยไม่ว่าหลวงปู่หลวงพ่อเราไปเสิร์ชดูเลยที่เป็นครูบาอาจารย์เราก็ได้จะหนีไม่พ้นเลขเก้า จะหนีไม่พ้นเลขเก้ามันจะมีเลขเก้าสามหกเก้าสองเจ็ดเก้าสี่ห้าเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่ามีอะไร สองเก้ามีอะไรเนี่ยจะหนีไม่พ้นคือว่าจะอยู่กับคือว่าเป็นพระเป็นเจ้ามาเกิดเดี๋ยวเราจะสรุปเลขปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยนะทำไมเราอยู่กับวัดว่าอ๋อชาติก่อนเราเป็นแม่ชีชาติก่อนเราเป็นพระชาติก่อนเราเป็นเณรเออเกิดมาชาตินี้เราก็ต้องบวชพระบวชเณรต่อเหมือนอาตมาเองอาตมาก็มีเลขเก้าเหมือนกันนะอาตมาอยู่ตรงนี้ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสามสิบเวลาประมาณนี้ เห็นไหมสามสิบเนี่ย สามห้า สามสิบหกเนี่ยอาตมา อาตมาบวชเณรตอนอายุสิบสามปีช่วงนั้นอายุช่วงวัยกลางคนวัยไม่ใช่บางคนวัยเด็กตอนนั้นพอบวชปุ๊บอาตมาไม่รู้โหช่วงสิบสามถึงยี่สิบเอ็ดอาตมาถือว่าในชีวิตนักบวชเคร่งครัดมากเลยกินมื้อเดียวไม่กินตอนเย็น ห่มผ้าสามผืนถือธุดงควัตรไม่นอนอะไรเนี่ยโอ้โหเคร่งครัดมากตอนนั้นพอหลังยี่สิบเอ็ดไปปุ๊บเปลี่ยนเลยไม่ค่อยเคร่งละหย่อนละแต่ก็ยังอยู่ในนี่อยู่พอสามสิบนั่นแหละถึงจะเริ่มเปลี่ยนไปหน่อยอันนั้นมันเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องสามศูนย์สามเนี่ยนิสัยหรือว่าบุคลิกภาพอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกันด้วยเนี่ยทีแรกเอ๊ะทำไมอาตมาทำไมถึงอาตมาถึงบวชเพราะอันเนี้ยเลขเก้าเนี่ยที่ทำให้อาตมาบวชบวชปุ๊บอาตมาก็เลยไม่อยากสึกเลยทำไมถึงไม่อยากสึกอาตมาดูหนังถ้ารุ่นพวกเราเนี่ยอาตมาว่ายังจำความได้หนังเรื่องข้ามากับพระ
อ๋อ
เคยได้ยินไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
เคยดูใช่ไหมถ้ารุ่นเราเนี่ยเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เนี่ยเจ็ดกว่าเนี่ยข้ามากับพระสรพงษ์เป็นเด็กวัดสมบัติเป็น พระธุดงค์โอ้โหไปเดินตามอันนี้เจอโจรภัยเจอจระเข้เจอไฟไหม้เจอโจรเจออะไรชีวิตอาตมานั่งเป็นหนังกำแพงตอนนั้นอาตมาเด็กๆอยู่อาตมานั่งดูอาตมาน้ำลายไหลเลยอยากจะเป็นพระบางทีอาตมาก็จะเอาผ้าห่มบ้างไม่ใช่ผ้าห่มผ้าขนหนูมาพันพันพันเอาขันมาเหมือนกับทำบิณฑบาตแล้วที่จริงอาตมาเกิดมาเนี่ยลูกทั้งหมดแปดคนนะพ่อแม่มีลูกแปดคนอาตมาคนที่เจ็ดก็มีน้องชายคนที่เมื่อกี้เราดูให้เนี่ยนะคนที่ที่เจ็ดอาตมาคนที่แปดคน คนที่เจ็ดแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ย ตอนอาตมาเกิดนี่จะเป็นพิเศษอีกนะพิเศษกว่าคนอื่นนะคนอื่นเนี่ยเอาเอาอะไรนะเอาหัวทิ่มออกมาหมดเลยแต่อาตมาไม่ได้เอาหัวทิ่มออกมา ดื้อรั้นอ่ะเอาอะไรอะไรเอาตีนออกมาก่อนพอตีนออกมาปุ๊บเนี่ยอาตมาก็ลงมาติดตรงไหนติดตรงระหว่างช่องคลอดออกมาไม่ได้และอาตมาไม่ได้คลอดโรงพยาบาลเนี่ยคลอดหมอตำแยเราดูว่าถ้าหมอตำแยไม่ชำนาญนี่เป็นไง ตายไม่แม่ตายก็ลูกตายอ่าสุดท้ายเนี่ยมันติดตรงนั้นหมอตำแยเอ้ยอันนี้มันเหตุการณ์พิเศษอะแล้วก็บอกให้โยมพ่อไปขอพรจากหิ้งพระไปขออันนี้ครับแล้วก็มาเหยียบตรงหัวไหล่
ตาย
อาตมาแล้วก็พอเหยียบปุ๊บอาตมาเลยหลุดออกมาเลย หลุดออกมาตับเออง่ายน่าดูเลยโอ้เนี่ยอาจารย์ถอดรหัสชีวิตอาตมาบอกว่าเอ้ยพระองค์เนี่ยโดนถีบลงมาอาตมาก็ไม่รู้อาตมาโดนถีบยังไงอาตมากลับมาถามโยมพ่อโยมพ่อนะอาตมาตอนคลอดเนี่ยอ๋อพอคลอดมาปุ๊บพอพอออกมาปุ๊บอ่าอันนั้นไส้หรือว่าอะไรโรคหรือว่าอะไรมันก็พันเป็นแบบเหมือนอะไรนะ
ลกอ่ะ
เหมือนกับอันเนี้ยไอ้หมอตำแยเลยบอกว่าเออลูกคนเนี้ยต่อไปเนี่ย น่าจะเป็นพระเออเอาไปมามีอาตมาเป็นพระคนเดียว เออก็มันมีโรคมันพันเหมือนกับจีวรอะไรเนี่ยอาตมาก็ว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญอ๋อเลยก็มาบวชปุ๊บเลยก็อยากจะเป็นพระสมสมน้ำใจสมใจเลยที่ดูหนังข้ามากับพระแต่ที่แรกใจจริงอ่ะไม่อยากจะเป็นพระอยากเป็นสรพงษ์เพราะได้ถือย่ามได้อะไรเอาไปมากลายมาเป็นสมบัติเมธานีเลยกลายเป็นพระจริงๆเลยเนี่ย เลยได้อะไรนะได้ตะเวนทั่วโลกเลยเป็นผจญภัยแบบว่า ละครที่ ภาษาจีนว่าเหลินเซินหรือซี่ซี่หรือเหลินเซินก็ว่านะละครเหมือนชีวิตชีวิตเหมือนละครมันก็จริงๆถ้าเรามาดูหนังดูละครเรื่องนะเขาเอามาจากชีวิตจริงของคนใดคนหนึ่งแล้วก็มาทำเป็นหนังแล้วก็แต่งเสริมให้มันเป็นละครชีวิตอาตมาก็เหมือนกันเอ๊ะมันเหมือนชีวิตเราเหมือนกันนะชีวิต ข้ามากับพระอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแล้วก็จากเราฝันอยากจะไปตามอาจารย์แล้วก็หิ้วกระเป๋าหิ้วอะไรเดินตามจะไปอินเดียไปมาเลเซียไปไต้หวันไปไหนเนี่ยแล้วสุดท้ายบางทีก็พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเราเริ่มอะไรนะปีกแก้ขาปีกกล้าขาแข็งเราเริ่มมีกำลังเราก็พาลูกเณรไปเราก็เดินธุดงค์ไปเองเข้าป่าเข้าเนี่ยเข้าไปทางพม่าเดินไปทางอะไรนะ ทาง ทางไหนมาทะลุเวียงแหงเนี่ยเจ็ดวันโอ้โหขึ้นเขาเจอต้นไม้เขาโค่นต้นไม้เป็นพันๆต้นเลยนะต้นโอบเนี่ยสมัยสามสี่สิบปีเมื่อก่อนทางแม่ฮ่องสอนนี่ป่าเยอะแล้วต้นไม้เยอะนะพวกมาเฟียพวกอะไรเขาเห็นเฮ้ยใครมายิงปืนขึ้นฟ้าไล่เขาตกใจรีบวิ่งเลยเณรสามลูกนะวิ่งเนื้อกลัวโดนยิงบางทีไปเจอหมู่บ้านเจอโอ้สนุกมากเลยตอนนั้นนะจำความได้นะอาตมาชอบเดินธุดงค์ตอนที่เพราะว่าไฟมันแรงเป็นเณรน้อยนะชอบเพราะว่ามันเหมือนในหนังอยู่ไต้หวันก็เหมือนอาตมาเองเนี่ยเดินจากภาคใต้สุดเออลำปีเขาใต้สุดเนี่ยที่ผิงตงเดินขึ้นไปทะลุอ่าอะไรนะไทเปเดินไม่ใช่เดินรอบตะเข็บอะไรนะชายทะเลนะอาตมาเดินตรงไหนเดินสันสันอะไรนะจงยันซันไหมก็ว่า เกาะไต้หวันเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นภูเขาหมดเลยก็จะเดินทางเลยนะผ่าน ซันหมิงแล้วก็ผ่านเกาสงอาลิซันอะไรที่ซันซันที่มันอยู่กลางผ่านสันเขาเนี่ยอาตมาเดินขึ้นขึ้นสันเขาลงสันเขาขึ้นสันเขาอ้อมไปโอ้สนุกบางทีชีวิตแต่เดี๋ยวนี้ไปให้เดินนะไม่เอาละไปเดินเดินปีนขึ้นไปถึงอีซันอ่ะสี่พันกว่าฟุตสององศาโอ้โหหนาวก็หนาวมากไปยืนจนเราโอ้ตะโกนได้ดีใจขึ้นในสูงสุดของเกาะไต้หวันเนี่ยนะอีซันนั้นก็ไปอินทนนท์ก็นี่แหละเห็นไหม หกเลขเก้าเนี่ยคือว่าไม่ชอบเลยก็ถ้าไม่มีเลขเก้านี่อาตมาก็น่าจะสึกไปตั้งแต่นานแล้วแต่พอเลขเก้าปุ๊บพอบวชมาปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่ามันใช่เลยชีวิตเรารู้สึกว่าเราจะไปทางนี้อ่าแล้วก็บังเอิญมาเจอรหัสชีวิตด้วยหมอหมอตำแยที่ดูว่าเออเนี่ยมันต้องเป็นพระมันก็เลยหนีไม่พ้นไงบางทีชีวิตของเราเนี่ยมันแบบว่ามันก็มันลิขิตมาต้องมาทางนี้แล้ว โอเค เลขเก้าโอเคอาชีพเนี่ยหมอดูเนี่ยได้แล้วคุณนงนี่เป็นหมอดูได้นะคุณอะไรนะคุณ คุณมนนี่ก็เป็นหมอดูได้แล้วเลขเก้าเนี่ยเป็นหมอดูเป็นพระเป็นแม่ชีเป็น เจ้าอาวาสหรือว่าอะไรหนึ่งแปดเก้าเลยเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ เป็นจิตอาสาหรือว่าจะทำประโยชน์เพื่อสังคมอ่ะเกี่ยวกับงานอะไรเกี่ยวกับที่ไม่ว่าถ้าเป็นที่กับบาทหลวงซิสเตอร์หรือว่าอะไรโต๊ะอิหม่ามเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับหนีไม่พ้นวงการศาสนาอะไร
เกี่ยวกับศาสนา
เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยจะอยู่จะอยู่จะไปไม่จะอยู่วงการอยู่แถวนี้แหละถ้าใครมีเลขเก้าเยอะๆนะ
สองตัวนี่ก็ถือว่าเยอะมั้งอาจารย์
นะสองตัวนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
พระอาจารย์ถ้าเก้าสี่ตัวล่ะคะ
โอ้ถ้าเก้าสี่ตัวก็ต้องดูว่า
ลูกชายเก้าสี่ตัวค่ะ
ลูกชายเก้าสี่ตัวเขาเขาเขาเป็นคนพัฒนาตลอดหรือว่าถอยหลัง
เป็นคนพัฒนาค่ะ
พัฒนาตลอดนี่แสดงด้านบวกนี่ดีแต่กลัวมันจะดูด้านล่างเนี่ยต้องมันต้องดูอยู่ที่สภาพแวดล้อมบางทีเลขเก้าเนี่ยถ้ามันคบคนดีก็จะคนดีเอ่อคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลใช่ไหมคบคนพาลพาลไปหาผิดเลขเก้ามันก็เลยเป็นสุดโต่งเลยอ่ามันจะต้องระวังว่าดูเวลาเขาคบเพื่อนคบอะไรเอ้าเป็นเพื่อนเกเรเพื่อนเจ้าพ่อเพื่อนมาเฟียระวังว่ามันจะไหลไปละทั้งค้าค้าหญิงค้ายาค้าม้าค้าอะไรค้าคนค้ามนุษย์อะไรว่าอาชีพที่ว่าพุทธเจ้าไม่สรรเสริญอะไรแต่ถ้ามันคบโอ้มีคบพระคบเจ้าคบเพื่อนดีๆมีไปเรียนโน่นไปวัดนี่ไปมีแต่การพัฒนาตัวเองเนี่ยแสดงว่าดีเราก็ต้องพยายามสังเกตเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะให้คนเลขเก้าเนี่ยเราไม่ได้โทษนะอย่างกับหลานอาตมาเนี่ยชื่อแจ็คเนี่ยรอบนี้แกไม่มาบางทีแกก็กระซิบกระซิบมาอาจารย์อาจารย์อย่าพูดเรื่องญาติญาติพี่น้องเดี๋ยวพอดีอาตมาก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างใครนะอาตมาก็เอาของคนของเราเนี่ยแจ็คก็หนึ่งเก้าเก้าห้าเลยนะมันก็สองเจ็ดเก้าแล้วก็สองเก้าหนึ่งหนึ่งสองมีเลขเก้าอาตมาก็จะพูดย้ำอยู่ว่าเนี่ยแจ็คโอ้โหมันอยู่กับเพื่อนไทยฝางโอ้โหเกลงเกเรจนแบบว่าเอาตัวเองไม่รอดแล้วโดนเพื่อนรังแกเรื่องอะไรสมบูรณ์มันเกือบจะตายเหมือนกับตายแล้วฟื้น
อ่า
พอปุ๊บอ่าไปอยู่ที่ย้ายไปอยู่กับหลานอีกคนหนึ่งที่พุทธมณฑลสายสิญจน์พออยู่ปุ๊บสองปีสามปีเอ้ยชีวิตกลับฟื้นขึ้นมาใหม่เปลี่ยนใหม่อ่าก็พอกลับมาทำงานเพราะว่ามันเลขสองนะทำงานช่วยหลานหลานก็ทำไปทำไปทำงานสองปีไม่ได้งานเดือนสักบาทตอนนั้นก็อ้าวกูไม่ได้เงินเดือนกูเหนื่อยไม่เอาละกลับมาเชียงใหม่อีกทีหนึ่งกลับมาเชียงใหม่มาเจอสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมอีกคบเพื่อนอีกเอาสำเร็จเทเมาเอารถเมาปุ้มอ่ารถกระจนกระดูกไหปลาร้าหักหรือว่าซี่โครงเดาะอะไรสุดท้ายออกไปมากลับมาช่วยอาตมาทีอาตมาเลยส่งไปเรียนวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรตอนนี้กลับมาดีนี่แหละบางทีอย่างเลขเก้าเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอะไรนะ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมถ้าเราอยู่กับขี้มันก็จะเป็นขี้เราอยู่กับทองก็เป็นทองเออคือว่าต้องระวังนะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเด็กในยุคระหว่างหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยเก้าเยอะๆเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษต้องอย่าให้พลาดสายตาเอาคบคนที่ไม่ดีปุ๊บเราพยายามดึงออกมาเลยดึงออกมาอยู่นี่เขายังไปอยู่แล้วก็ ให้เขาไปอยู่ไกลๆหน่อยให้ไปอยู่ที่อะไรนะสภาวะแวดล้อมที่มันดีๆอะไรต่างๆนะ
ถ้าคนที่มีเพื่อนคนหนึ่งอาจารย์เขาเกิดหนึ่งเก้าหกหกเกิดวันที่เก้าเดือนเก้า
อืม อ่า อ่าเป็นไง
เป็นไงเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวนะหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหกหก
หกหกเดือนเก้า
วันที่เก้าเดือนเก้า
วันที่เก้า
อ่า
วันที่เก้าเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหสี่ทั้งนั้นเลย สองสองสี่สามหนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่ แสดงว่าคนเนี้ย
ค่ะ
ดูดูแล้วเป็นไงบ้าง หนีความรับผิดชอบตลอดเลยไม่มีความรับผิดชอบเพราะว่ามันต้องฝึกต้องมีความรับผิดชอบเห็นไหมแล้วก็งานเนี่ยนะจะขาดความอดทนขาดความมั่นใจไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ต้องเป็นคนสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นคนที่ว่าทำงานต้องงานใหญ่งานเพื่อประโยชน์ที่มันต้องระเบิดกับเลขศูนย์เนี่ยมันต้องระเบิดกันถ้าเลขศูนย์ระเบิดเนี่ยสี่พวกนี้มันก็จะระเบิดตามเลยมันก็จะ คนนี้ถ้าจะบรรลุธรรมเนี่ยมันต้องรอแบบว่าแบบว่าภูเขาที่แบบว่ามันอุกแล้วมัน มันปึ้งเนี่ยอ่ามันก็ต้องรอจังหวะอ่าต้องดูว่าตอนเนี้ยไม่ทราบว่าเขาระเบิดหรือว่ายัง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 อยู่แบบ เลขสี่ระยะ แรกๆอยู่คือว่าโอ้ทำมาหาเงินเหนื่อยต้อง
เขาเขาได้สองเขาไม่เขา
แบบเบ็ดเสร็จ
balance อาจารย์คือชอบไปวัดทำบุญแต่ก็ ไม่ใช่ถือศีลห้าครบอ่ะชอบกินเหล้ากินทุกวัน
อ่า ใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละอ่าปัญหานี่แหละ
กินทุกวัน
อ่าเที่ยวเที่ยวเกเรอ่าเรื่องอะไรเอ่อนักเลงผู้หญิงหรือว่าอะไรเนี่ยเรามีส่วนนะเรื่องนะโอเคคือว่าส่วนมากจะอ่าข้างล่างพลังข้างล่างเยอะใช้พลังข้างล่างเยอะไม่ใช้พลังข้างบนเยอะอ่าใช่โอเค
เที่ยวด้วย นั่นเลย ใช่ไหมอาจารย์ อืม
เลขเก้านะอาอาชีพนักบวชนักปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยเนาะต่อไปสุขภาพ เลขเก้านี่ต้องระวังอะไรนะ สมองอ่าพวกนี้คิดฟุ้งซ่านพวกนี้คิดเยอะอะไรเยอะแล้วก็ระวังสโตรกสโตรกหรือว่าอะไรอัมพฤกษ์อัมพาตเห็นไหมอ่าใครนะอ่าคุณอ่าอันนี้คุณมนใช่ไหม ใครมีเลขเก้าเยอะๆบ้างต้องต้องระวังพวกสโตรกอ่าเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกถ้าแตกมันก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันนะแต่ถ้า